เสียงควบ คือเสียงที่มีตัว ยะ ยุ โย ตัวเล็กอยู่ จะอยู่ตามหลังอักษรแถวอิและกลุ่มเสียงขุ่นกับกึ่งขุ่น ถึงแม้จะเขียนด้วยตัวอักษรสองตัว แต่ออกเสียงควบกันหนึ่งจังหวะจึงเรียกว่าเสียงควบ ตัวอย่าง เสียงควบจะตัดตัวอิออกแล้วเติม ยะ ยุ โย เข้าไป ตัวอย่างเสียงขุ่น ตัวอย่างเสียงกึ่งขุ่น
百。
หนึ่งร้อย
One hundred. 牛乳。
นม
Milk. 病院。
โรงพยาบาล
Hospital.